สวัสดีค่ะ พบกับครูนิตยาในวิชาภาษาไทย บทที่ 3 ป่านี้มีคุณ แบบฝึกหัดทักษะภาษาป.3 หน้าที่ 28 29 และ 30 ค่ะ 2. เขียนชื่อสัตว์ที่เป็นคำในแม่กอกา แม่กอกา เป็นคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระเท่านั้น ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดท้ายคำหรือท้ายพยางค์ครูยกตัวอย่างชื่อสัตว์ที่เป็นคำในแม่กอกา เช่น ไก่ แพะ เสือ ออ่างของคำว่าเสือไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ เป็นสระเอือค่ะ เด็กๆหาคำที่ไม่ซ้ำกับของคุณครูเขียนลงไปได้เลยค่ะ เพิ่มเติมความสวยงามได้โดยการระบายสีรูปภาพได้ค่ะ 3. อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วบอกชื่อมาตราของแต่ละคำนั้น นักเรียนสามารถค้นหาความรู้ได้ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ 42 และ 43 ค่ะ ตัวอย่างป่าชายเลน ป่า แม่กอกา ชาย แม่เกย เลน แม่กน มาดูข้อที่ 1 คัดลายมือ คัด แม่กด ลาย แม่เกย มือ แม่กอกาค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ข้อที่ 2 3 4 และ 5 ให้นักเรียนลงมือเขียนลงไปได้เลยค่ะ หน้าที่ 29 4. เลือกกลุ่มคำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน และคล้องจองกันเติมลงไปในช่องว่าง จากกรอบข้อความสร้างตัว หมากแพง ปันส่วน ก่ายกอง พงไพร ยินดี แคลงใจ หักร้าง คำคล้องจองเป็นคำที่มีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเหมือนกัน คำคล้องจองสองพยางค์คือพยางค์ท้ายของคำแรกมักจะคล้องจองกับพยางค์แรกของคำถัดไป เช่น ชาวสวน พรวนดิน มีสระตัวเดียวกันคือสระอัว มาตราตัวสะกดแม่เดียวกันคือแม่กนค่ะ ฝากไว้ให้คิด ไว้กับให้คล้องจองกันค่ะ สระเดียวกันคือสระไอ มาตราตัวสะกดแม่กอกาเหมือนกันค่ะ ราคา 5,000 คากับห้าคล้องจองกันค่ะ สระเดียวกันคือสระอา อยู่ในมาตราแม่กอกาเหมือนกันค่ะ ตัวอย่าง ร้องรำ ทำท่า รำกับท่าคล้องจองกันค่ะ ใช้สระเดียวกันคือสระอำ ไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน มาตราแม่กอกาค่ะ ข้อแรก มากมาย คล้องจองกับคำว่าอะไรดีคะ ก่ายกองถูกต้องค่ะ ไม้กับก่าย ใช้สระตัวเดียวกันคือสระอา มาตราตัวสะกดแม่เกยเหมือนกันค่ะ ข้อที่ 2 โจทย์ให้คำท้ายมาค่ะคำว่าปรีดา ฉะนั้นพยางค์สุดท้ายของคำแรก จะต้องเป็นสระอี หาเจอหรือยังคะ ถูกต้องค่ะคำว่ายินดีคำที่คล้องจองกันคือคำว่าดีกับปรี มีสระเดียวกันคือสระอี ไม่มีตัวสะกดเหมือนกันคือแม่กอกาค่ะ ข้อที่ 4 5 6 7 และ 8 นักเรียนสามารถลงมือทำได้เลยค่ะ หน้าสุดท้ายของบทที่ 3 คัดลายมือ คัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน ต้นไม้ที่ในป่าอย่าตั้งหน้าโค่นทำลาย ประโยชน์มีเหลือหลายให้ร่มเงาเข้าผ่อนพัก ดอกใบอาจเป็นยาช่วยรักษาเห็นประจักษ์ ผลได้กินอร่อยนัก คนกินได้สัตว์กินดี การคัดลายมือนักเรียนพยายามให้ตัวอักษรอยู่กึ่งกลางบรรทัดนะคะ จะได้สวยงามค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฝึกฝนเรื่องมาตราที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกด คำคล้องจองสองพยางค์และฝึกคัดลายมือ ลูกๆของคุณครูนิตยาเก่งกันทุกคนเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ